สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมครับ พอดี คลิปนี้ผมไปเจอเกมที่เสียเงินแล้วให้เล่นฟรีนะครับ ใช่นะครับ ผมดูมาแล้วเนี่ย เกมการสร้างเรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวถ้าลองดูแล้วครับว่าชอบไหมเกมแนวนี้ถ้าชอบลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ๋อเป็นเกมแนวแนวนี้แนวยิงสไลด์หน้าจอเอานะครับ อ่าต้องขออนุญาตปิดเพลงเหมือนเช่นเคยนะฮะ เพราะว่า <laughs> โอ้โห แบบลั่นลั่นซะเหลือเกินนะครับ แอบเปิดเสียงเอฟเฟกต์ไว้หรือจะปิดให้หมดเลยฟังแต่เสียงผมไหม <laughs> อ่าโอเคนะครับ อ๋อเป็นการอัปเกรด อ๋อโอเค ก็สามารถเล่นไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะ ยิงไป อัปเกรดไป เกมนี้มีราคาสูงถึง ห้าสิบสี่ บาทเลยนะครับ เกมนี้ แต่วันนี้เปิดให้เล่นฟรี ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะฮะ ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ อ๋อ เป็นการอัพ อัพสิ่งของ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมขอดูหน่อยนะ เพราะเพิ่ง เพิ่งโหลดมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ อ๋อ มีโหมดออโต้ด้วย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เอ๊ะ มันยังไงนะ อืม เกมแนวนี้เขาไม่มีเบาเสียงนะครับ อืม ต้องเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับ เขาก็จะปลดล็อกออกมาเรื่อยๆตามสเต็ปนะครับ นี่เป็นการป้องกัน ช่วยด้วยมันจะมาชนโลกเราแล้ว ต้องไม่ให้มันชนโลกเรานะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ มันจะมาชนโลกเราแล้ว โอ้โหแล้วปกป้องโลกไว้ได้ โอ้ มาลองกันดูนะครับผม เพราะผมเพิ่งเล่นแหละ มันน่าจะมีอะไรในเล่นไกลๆนะครับ เพราะว่าคอมเมนต์เขาก็ว่ามันสนุกแล้วก็น่าเล่น ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วจ้า